นะมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแก่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธ และพระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนที่ สนใจใฝ่ธรรมทั้งหลาย เชิญคุณโยมนั่งตามอัธยาศัย วันนี้ก็ถึงวาระของอาตมาที่จะได้มาวารสธรรมะ ประดับสติปัญญา เพิ่มพูนศรัทธาภาษาทะ ให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจ ตามธรรมดาแล้วชีวิตของเรานั้น มัน เกี่ยวเนื่องไปด้วยกิจการงานต่างๆมีการหาเลี้ยงชีพ เป็นต้น ในเมื่อ เรา มีเวลา หาเลี้ยงชีพนะ บางทีบางครั้งนะ มันทำให้เรานั้น ลืมรักษาตนเอง เรา รักษาแต่ สิ่งที่มัน เป็นปัจจัยภายนอก เพื่อที่จะ บำรุงปนเปื้อ ให้ตัวของเรานั้นมีความสุข พอมันมีความสุขมากๆ มันก็จะลืมสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ไป ถูกไหม โดยตามความเป็นจริงแต่เราก็หนีไม่พ้นความทุกข์อยู่ดี แต่ทีนี้ในระหว่างที่ เรา มีชีวิตที่จะต้องดำเนินไปในเส้นทางแบบนั้น มันก็ต้องมีการ รักษาตน รักษาจิตใจของเรา ถ้าเรารักษาแต่ภายนอก มันก็งามแต่ภายนอก แต่ถ้าเรารักษาภายในด้วย มันก็จะงามทั้งภายนอก แล้วก็ภายใน ทีนี้พระพุทธองค์เนี่ย ได้ ให้ หลักธรรมเอาไว้ ในครั้งหนึ่งสมัยพุทธกาล มี พราหมณ์ อยู่สองคน เป็น เจ้าของโรงละครสัตว์ ก็ ออกตระเวน หาที่ เล่นไปในที่ต่างๆแล้วทีนี้ ไปเจอกับ สวนไผ่ ด้วยการที่ จะ ข้ามไปนั้นนะคุณโยม จะข้ามความสูงนั้นไปได้ พราหมณ์ก็นั่งคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงนั้น ให้ เรานั้นเนี่ย ขึ้นไปถึงฝั่งฝันนั้นได้คุณโยม ให้แกมาสองคนอย่างที่บอก ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ขึ้นกระไดก่อน ขึ้นกระไดไป ขึ้นไปได้พักหนึ่งคุณโยม ลูกศิษย์ก็ให้ อาจารย์เนี่ย เหยียบขึ้นไปบนไหล่ เพื่อที่จะ ให้ ปีนข้ามไปได้ พระพุทธองค์ก็เปรียบ บุคคลสองคนนั้นว่า เป็นผู้ รักษากันและกัน ลูกศิษย์ให้อาจารย์เหยียบขึ้นไป คอย ประคับประคอง ลูกศิษย์ก็คอยประคับประคองอยู่ทางด้านล่างใช่ไหมคุณโยมเห็นกระไดไม้ไผ่ที่มันสูงไหม พอเราขึ้นไปนะ มันโยกเยกนะ ลูกศิษย์ก็ต้องคอยประคับประคองเพราะว่า มีอาชีพเป็น คนที่แสดง ละครสัตว์นะคุณโยม เขานั่งคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงนะเพื่อที่จะได้ พอสักพักหนึ่งขึ้นไปได้ครบเรียบร้อยแล้วคุณโยม ความคิดในตรงนั้นก็นึกออกมาได้ว่าต่อไปเนี่ยเรานั้นจะ ต้อง คอย ประคับประคองเพื่อไม่ให้มันหล่นร่วงเช่นเดียวกันคุณโยมการที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมนะ สวดมนต์ทำวัด เจริญจิตตภาวนาให้ทานรักษาศีล ก็เปรียบเหมือนกับ ลูกศิษย์ ที่คอย ประคองไม่ให้อาจารย์นั้นหล่น พระพุทธองค์เปรียบ เปยให้ฟัง ว่า บุคคล ที่ขึ้นชื่อว่า ได้รักษาตน บุคคลนั้นก็ ย่อมรักษา บุคคลอื่นด้วย และบุคคลอื่น เมื่อย่อมรักษาบุคคลอื่นแล้ว คุณโยม บุคคลนั้นก็ย่อมรักษา ตนเองด้วยเช่นกันทีนี้การที่เราจะรักษาตนนั้นให้พ้นจาก ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตามที่เราด้านทุกท่านนั้นได้ทราบ ก็มีการที่เรารักษากายกับวาจา เป็นเบื้องต้นใช่ไหมคุณโยมก็คือการรักษาศีล การที่เรา เจริญจิตตภาวนานั่ง สมาธิ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็เป็นการ รักษาตนเนี่ย โดยการ กระทำให้มาก บางคนบางท่าน กระทำโดย แม้แต่ไม่มีเวลาที่จะนอน ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น ทำไมต้องมีความเพียรถึงขนาดนั้นคุณโยม ที่ขึ้นชื่อว่ากระทำให้มาก เมื่อ ร่างกายของเรานั้น มันยิ่งเพลียมากเท่าไหร่ มันจะทำให้ เราได้ ต่อสู้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะทำให้เราเห็นธรรมะได้ง่าย บางคนทำถึงขนาดนั้นก็มีนะบางคนก็ทำแบบกลางๆก็ ทำได้ตามสมควร แก่ธรรมนะ ฮะเป็นบุคคลที่ขึ้นชื่อได้ ว่ารักษาตนส่วนบุคคลที่ขึ้นชื่อได้ว่ารักษาคนอื่นนะคุณโยม เราก็ต้องกระทำนะ ฉันเชื่อว่า เราทุกคนนั้นนะ รักษาผู้อื่นอยู่แล้วเพราะเราเป็นผู้ประพฤติธรรม มันจะตรงกันข้ามกันทันทีโดยอัตโนมัติ การที่เราจะรักษาบุคคลอื่นนั้น ในอย่างแรก ก็ต้องมี ความอดทน เป็น พื้นฐาน การที่เราปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องมีความอดทนเป็นพื้นฐานถูกไหม ถ้าเราไม่อดทนทำความเพียรเหมือนที่ได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะ พอเรานั่งแป๊บหนึ่งนะ มันก็จะ รู้สึกว่ามันค่อนแค้นมันง่อนแง่น มันซัดสายไป หลายๆที่ใช่ไหมเพราะเราไม่อดทนเมื่อยแล้วพอแล้วเมื่อยแล้วพอแล้วอย่างนี้ แต่ถ้าเรามีความอดทนโยม มันก็จะทำให้เราได้ บรรลุถึงซึ่งคุณธรรมต่างๆแบบนี้เป็นต้นคุณโยม แล้วก็ ที่ขึ้นชื่อว่า รักษาผู้อื่นนั้นมีความอดทนอย่างแรกใช่ไหมคุณโยม ในอย่างที่สองก็คือ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันโดยปกติ คำว่าปกติก็คือการที่เรามีศีล การเบียดเบียนผู้อื่น หรือว่าบุคคลต่างๆนั้นก็จะ ไม่เกิดขึ้นกับเรา ก็ขึ้นชื่อได้ว่า รักษาผู้อื่น ส่วน ใน หัวข้อต่อมานะ พระพุทธองค์ก็บอกว่า เราจะรักษาผู้อื่นด้วยเมตตาจิต ใช่ไหมคุณโยม อย่างเช่นเราไปเจอใครที่บางทีเราไม่สามารถที่จะ ช่วยได้ หรือว่าช่วยได้ก็ดี เราก็ควรที่จะเจริญเมตตาจิต เป็นประจำ อันไหนเราหยิบยื่นว่าสามารถที่จะทำได้ เราก็ทำอันไหนที่มันเกินกำลังความสามารถของเรา เพราะว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมของเขา อันนั้นมันบอกให้เราได้รู้ว่า เรานั้นต้องทำใจเป็นกลางๆก็รักษาผู้อื่นด้วยการเจริญเมตตาจิต แล้วก็ อย่างสุดท้ายก็คือ เราจะรักษาผู้อื่นด้วยการ ผูกมิตรไมตรี ผูกมิตรไมตรีนี่ทำยังไง ฉันเชื่อว่า คุณโยมนั้น ผูกมิตรไมตรีให้กับผู้คนอื่นอยู่แล้ว ทำไมรู้ไหมคุณ เพราะว่า เรานั้น ได้มี การให้ทาน การที่เราให้ทาน มันสามารถที่จะ ผูกมิตรไมตรีว่าเชื่อมความสัมพันธ์ ต่างๆของบุคคลอื่นได้ ถูกไหม อย่างเช่น ถ้าเราไปเจอหมาที่มันดุดุ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เป็นมิตรไมตรีกับเราเลย มันเจอหน้ามันจึง ไปบิณฑบาตมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งตัวสีดำ มันชื่อไอ้ปืนใหญ่ พอรถเลี้ยวออกมานะ มันเอาแล้วมันวิ่งไล่กวดแล้วโยม แต่ว่า ทีเนี้ย เราจะยื่นน้ำใจไมตรีให้กับมัน โดยการที่เรา ซื้อลูกชิ้นไปนะ ซื้อลูกชิ้นไปวันละสองไม้สองไม้ที่มีไก่ก็ไก่วันละสองไม้สองไม้ไม่น่าเชื่อคุณโยม จากศัตรู มันสามารถกลับกลายเป็นมิตรได้ เพราะเรามีการให้เป็นเบื้องต้น ถูกไหมการที่เราให้เนี่ยมันสามารถที่จะ ทำให้เรา ชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไอ้ชนะในที่นี้ก็คือชนะใจของตนเอง ที่เรานั้นสามารถทำได้ แล้วสามารถ ผูกมิตรไมตรี กับผู้อื่นได้ แล้วในข้อนี้มันก็ บ่งบอกได้หลายอย่างนะคุณโยมอย่างเช่นนะในเรื่องของทานนะเนาะ พระพุทธองค์ก็บอกเอาไว้ว่าผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก คนหมู่มากย่อมคบเขา นะคุณโยม การที่เรารักษาตนเอง ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามโดยการประพฤติธรรม ก็ทำให้มาก ซึ่งธรรม ก็ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นผู้รักษาตนและ การที่เราจะรักษาคนอื่น มันก็ต้องมีความอดทน มีความไม่เบียดเบียน มี เมตตาจิต มีการ ผูกมิตรไมตรีก็จะขึ้นชื่อได้ว่า เป็นผู้ รักษาผู้อื่นเอาล่ะท่านทั้งหลาย ก็ ใช้เวลามาพอสมควรคุณโยมก็จำไว้แล้วกันพยายามรักษาตนเอง ให้ตั้งอยู่ในคุณธรรม ประจำใจ และคุณธรรมนั้นเนี่ย มันก็จะย่อมติดตามเรา ไปรักษา ผู้อื่นด้วยอาตมาก็ ขอฝากไว้สำหรับธรรมะใน ค่ำคืนวันนี้ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลพิภพ จึงดลบันดาลให้คุณโยมนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังสิ่งที่หวัง ทุกสิ่งทุกประการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเลงสนิจังวุธาปจายโนจะทารโรธัมมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุท ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต